ครับผมอ่าอันนี้เป็น วิธีการนำ User เข้าเป็นแบบ อ่า Sso นะครับ เป็น Single Sign On นะครับ ของ Canva นะวิธีการนะครับ อันดับแรกก็คือคุณครูต้องเข้าไปที่ Admin Console ของ ของโดเมน edu ก่อนนะครับ วิธีการก็คือเข้าไปใน User ของตนเองนะครับ แล้วก็ คลิกที่จุดเก้าจุดนะครับ แล้วก็ไปดูที่ผู้ดูแลระบบนะครับ พอคลิกผู้ดูแลระบบแล้วนะครับ คุณครูก็จะเข้ามาสู่หน้าแอดมินของคุณครูนะครับ คุณครูก็มาดูที่ Directory นะครับ Directory เสร็จแล้วไปดูที่ผู้ใช้นะครับ ผู้ใช้ของคุณครูจะไม่เหมือน ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นลำดับของโรงเรียน ก็ถ้าเกิดเป็นของ edu อันนี้เป็นโดเมนของ ของบางชั้น มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น edu ในกลุ่มนี้คุณครูก็สร้าง user เข้ามานะครับ และทีนี้วิธีการเข้าใช้เหมือนกันเลยนะครับ วิธีการ ไปดูถ้าเกิดจะเข้าเป็นรายบุคคลก็คลิกที่ user ที่ต้องการนำเข้านะครับ แล้วไปดูที่รายละเอียดผู้ใช้ นะครับ คุณครูสามารถเปลี่ยน ตรงจังหวัดนะครับ ตรงนี้เป็นเลข ไอ ดี ของ edu เรานะครับ แล้วก็ ศูนย์ต้นทุนนี้ก็จะเป็น teacher ถ้าเกิดเป็นครู ถ้าเกิดเป็น นักเรียนก็เป็น student นะครับ อ่ะ อันนี้เป็นวิธีการนำเข้าแบบเดี่ยวๆ ตอนนี้ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะนำเข้าแบบเยอะๆ แต่ว่าของผมมีแค่สามคนนะ วิธีการไปที่ผู้ใช้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่อัปเดตผู้ใช้หลายคนพร้อมๆกัน ครับ เสร็จแล้วไปที่ดาวน์โหลดข้อมูล ผู้ใช้เป็นแบบ ซี เอส วี นะครับ คลิกครับ มันก็จะดาวน์โหลดมาเก็บไว้ที่ Google Drive นะครับ Google Drive ของเรานะครับ ดาวน์โหลด ไอ ดี User ที่เราใช้เป็น ซี เอส วี เป็นของเราอยู่ใน Google Drive ซึ่ง มันยังไม่สามารถดูได้ต้องเอาไว้ในเครื่องเราก่อนนะครับ คลิกที่ดาวน์โหลด ซี เอส วี นะครับ ก็จะได้ User นะครับถ้าเกิดเพิ่งดาวน์โหลดครั้งแรกก็จะเป็น User เหมือนผมเลยนะครับ ทีนี้เวลาใช้งานนะไปที่อีเมล ไปที่เอ่อ Excel นะครับ ไปคลิกที่ Excel เปล่าๆนะครับ Excel นี้เป็นเวอร์ชันสองพันสิบ กว่านะครับ มันถึงจะมี Power Query ต้องมี Power Query ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นไปได้ใช้เป็น สามหกห้า ไปเลยก็ได้นะครับ คุณครูมาที่หน้าเปล่าๆแล้วนะครับ คุณครูไปที่ข้อมูลนะครับ แล้วก็ ไปดูที่ รับข้อมูลนะครับ ไปที่จากไฟล์ที่เป็น ซี เอส วี ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะครับ คลิกนะครับ เดี๋ยวคุณครูก็ไปดูที่ดาวน์โหลดนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับ คลิกที่ดาวน์โหลด เสร็จแล้วนำเข้า มันจะมีอยู่ประมาณ สาม ไอ ดี ครับ แล้วก็โหลดเลยครับ ครับ พอโหลดเสร็จแล้วนะครับ ปัญหาที่มันมีเกิดขึ้นแน่ๆนะครับ ถ้าเกิดโรงเรียนของคุณครู มี recovery recovery phone ตรงนี้ครับ ถ้าเกิดมันมี มี format อย่างเงี้ยอยู่นะครับ ถ้าเกิดคุณครูมี user เอ่อ เป็นตัวเลขอยู่ตรงเนี้ย เวลานำเข้าไปมันจะ error นะครับ สมมติว่าผมมีเลขนี้ อ่ะ ดูนะครับ อันนี้ผมจะลองทำแบบที่มันจะ error นะ อ่ะ คลิกเสร็จแล้วนะครับ ไปที่ ไปที่ department นะครับ department ก็จะเป็นเลขเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นเลขของ ไอ ดี เรา ของผมก็จะเป็น สอง สี่ สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง ครับ แล้วก็อันนี้เป็น teacher T E A C H E R อันนี้ผมตั้งเป็น student นะครับ สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง เหมือนกัน เป็น S T U D E N T นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง เหมือนกัน อันนี้เป็น teacher อ่ะ สมมติผมมี สาม ไอ ดี ถ้าเกิดคุณครูต้องการจะเซตง่ายๆ คุณครูก็มาฟิลเตอร์นะครับ อาจจะฟิลเตอร์จาก โอ ยู ตรงนี้ก็ได้นะครับ เมื่อดำเนินการเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำทำการเซฟนะครับ เซฟเรียบร้อย เราก็กดที่ พี ซี ข้างนั้นนะครับ เปลี่ยน type ตรงนี้ต้องเป็น ซี เอส วี นะครับ เป็น ยู ที เอฟ เหมือนกันนะครับ แล้วก็ทำการเซฟนะครับ ตั้งชื่อก่อน ผมตั้งเป็น Canva User อ่านะประมาณนี้บันทึกนะครับ มัน error ตรงนี้เพราะว่ามันมีหลายชีต มันบอกว่าต้องการแค่ชีตเดียว มันจะเอาชีตแรกนะครับ เรียบร้อยแล้วได้ชีตแล้วนะครับ เราก็ไปทำการอัปโหลดดูนะครับ อัปโหลดตรงนี้จะมีปัญหา error นะครับ ดูนะครับ วิธีการไปที่อัปเดตผู้ใช้หลายๆคน แนบไฟล์นะครับ แล้วก็ไปเอา user เดิมนะครับ แล้วก็กด open แล้วอัปโหลดไป อัปโหลดแบบนี้จะมี error นะครับ มันบอกว่า error ที่แถวที่สาม แถวที่สามคือแถวไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันนี้ผมยกเลิกนะ แถวที่สามที่มีปัญหาก็คือแถวที่มันมี phone อยู่นะครับ ถ้าเกิดเปิดอย่างเงี้ยมันจะเกิด error ขึ้นมา มันจะเป็นตัวยึกยือนะ เสร็จสิ้นนะมันจะเป็นยึกยืออย่างเงี้ยครับ มันดูลำบากเนาะเดี๋ยวผมทำใหม่ ทำใหม่เลยนะ ไฟล์ทำใหม่นะครับ เราดาวน์โหลดมาแล้วถูกไหมครับ ผมไปเปิด Excel เหมือนเดิม เปิดเอกสารเปล่า แล้วก็ทำการคลิกที่ข้อมูล รับข้อมูลเป็น ซี เอส วี มา ไฟล์เดิมครับ ไฟล์เดิม ไฟล์เดิมก็คือที่ดาวน์โหลดไว้ User นะครับ เข้ามาโหลดมาเลยครับ เมื่อโหลดมาแล้วคุณครูจะเห็นเลยครับว่าที่มันมีปัญหาคืออันนี้ถูกไหมครับ อันนี้ที่มีปัญหา เพราะนั้นเราลบคอลัมน์นี้ทิ้งเลยครับ แล้วเราก็ทำการใส่ user ใส่ department เป็น สองสี่สี่ศูนย์สอง ของผมนะ ของคุณครูก็จะไม่เหมือนกันครับ อันนี้เป็น teacher T E A C H E R ครับ อันนี้ สองสี่สี่ศูนย์สอง อันนี้เป็น teacher เหมือนกัน อันนี้ไม่ใส่จะได้เห็นภาพนะ อันนี้ไม่มี โอเคเนาะ ประมาณนี้ เราจะได้เข้าไปสอง user นะครับ save นะครับ เอาไปไว้ที่ไหน เหมือนเดิม เปลี่ยน type เป็น ซี เอส วี ตั้งชื่อไฟล์ ผมใช้ไฟล์เดิมนะครับ อันนี้ไฟล์เดิมมันก็เลยบอกว่าต้องการจับบันทึกซ้ำไหม ผมตอบใช่ แล้วเรื่องนี้เหมือนเดิมครับ ก็คือมันมีให้ชีตเดียวนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราจะมีสอง user เป็น teacher กับ student วิธีการนำเข้าเหมือนเดิมครับ ไปที่ดาวน์โหลดพร้อมกัน ไปที่แนบไฟล์ ซี เอส วี นะครับ ไปคลิกที่ user นี้ เมื่อกี้ error ที่แถวที่สาม ตอนนี้ต้องไม่มี error ดูนะครับ คลิก อันนี้นำเข้าได้เรียบร้อยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมบูรณ์นะครับ ไม่มี error นะครับ เรียบร้อย เราลองไปเช็คดูครับ user นี้ก็จะเป็น teacher โอเคเนาะ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็น teacher อ่า ลืม refresh นะครับ ครับ มันก็จะเป็น user เป็น teacher นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น student ครับ อันนี้จะเป็น student ใช่ไหมครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งผมทำไว้ตั้งใจว่าจะให้มันไม่มี มันก็ต้องเป็นไม่มีนะครับ ไม่มีรายละเอียดอะไร โอเคนะครับ อันนี้ไม่น่าจะมีปัญหา error แล้ว ถ้าเกิดคุณครูท่านใดติดปัญหา error อีก ก็ไปเช็คดูว่าแถวไหนที่มัน error แล้วไปดูว่ามันเป็นข้อมูลแบบไหนนะครับ อันนี้คร่าวๆ แล้วก็วิธีการเข้าใช้ Canva ก็ไปใช้ Canva แบบ Sso หรือว่า Single Sign On นะครับ Single Sign On ก็คือการเข้าด้วย User เดียว แล้วมันจะเข้าได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการใช้งาน Canva นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลบอันนี้ไปด้วยนะ วิธีการก็คือไปลบครับนะ ไม่แน่ใจว่ามันสามารถเคลียร์ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมลองดูว่าเคลียร์ได้ไหม ลองดูเฉยๆนะครับ แต่ผมคาดว่าน่าจะเคลียร์ไม่สำเร็จ ก็เหมือนเดิมครับ เอาข้อมูลชุดเดิมมาใส่ ข้อมูลชุดเดิมที่มันไม่มีอะไร ก็คือ user เปล่าๆ User เปล่าๆใน เดส ดาวน์โหลดนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลนะครับ คุณครูไม่ต้องทำตามนะครับ เพราะว่ามัน ผมจะหาวิธีที่มันเร็วที่สุดเนาะ อันนี้ผมจะเคลียร์ข้อมูล อันนี้ไม่เอาลบทิ้ง เซฟ แล้วก็เป็น user เดิมนะ ที่ document เปลี่ยน type เป็น ซี เอส วี ใช้ชื่อเดิมนะ ลองดูว่าได้ไหมนะ ไปที่ admin console นะ เมื่อกี้ปิดไปนะ จัดการผู้ใช้นะ แล้วก็อัปเดตผู้คนหลายๆกัน ไฟล์เนี่ย ไฟล์นี้ครับ ไฟล์นี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลต้องเปลี่ยน กลับมาสู่สภาพเดิม ผมคาดว่าเท่าๆที่ทำมันไม่เปลี่ยน นะ ถ้าเกิดไม่เปลี่ยนก็คงต้องใช้วิธี ลบทีละรายบุคคล ครับ เรียบร้อยนะครับ ไปทำการ refresh ก่อนหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเราเข้าไปดูกันนะครับ ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไหม นี่ครับ มันไม่เปลี่ยนนะ ถ้าเกิดจะเปลี่ยนต้องลบทีละคน เห็นไหมครับ มันข้อมูลเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราต้องลบอย่างนี้ ถ้าเกิดเอาเข้าไปแล้ววิธีการลบต้องอย่างนี้เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยน ข้อมูลน่าจะเปลี่ยนได้ ถ้าเกิดเปลี่ยนข้อมูลนะครับ แต่ถ้าเกิดลบข้อมูลไม่น่าจะลบได้ เพราะมันมีข้อมูลเดิมอยู่แล้ว คนแรกไปแล้วนะครับ คนต่อไป เคลียร์ข้อมูลครับ ครับ โอเคครับ อันนี้เรียบร้อย หน่วยงานในองค์กรของเราก็จะเจอประมาณนี้นะครับ ของคุณครูก็แล้วแต่คุณครูนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นเมื่อคราวที่แล้วมันเจอเยอะ เพราะว่าอันนั้นผมทำเป็น User เป็น Super Admin ที่เป็นคุมทั้งระบบนะครับ อันนี้เป็นคุมเฉพาะการสร้าง User เฉยๆนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ